สวัสดีผู้เล่นชาว Genshin Impact ทุกท่านด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพาไปทำ achievement ง่ายๆนะเป็น achievement ที่ผมคิดว่าน่าจะได้ reference มาจากหนังเรื่อง Indiana Jones นะครับก็เป็น achievement ง่ายๆนะครับเพียงแค่เราไปยิงโจรยิงกลุ่มทหารรับจ้างนะที่เมือง sumeru นะครับมันจะมีฉากโจรหรือว่าเป็นทหารรายหนึ่งนะครับที่โยนมีดสลับมือซ้ายมือขวาซ้ายขวาซ้ายขวาแล้วทีนี้จังหวะนั้นพระเอกควักปืนขึ้นมายิงตุ้มเดียวจอดมันก็เป็นฉากที่น่าจดจำนะครับของหนังเรื่องนี้เลยทีเดียวนะเป็นหนังเรื่อง Indiana Jones นะครับในปี 1981 นะครับโอเคมันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปทำตามกันเลยก่อนอื่นนะครับผมให้เราวาร์ปมาที่จุดนี้นะครับที่เมือง sumeru นะครับผมก็จะอยู่ประมาณตรงนี้เลยนะส่วนจุดหมายของเราก็คือตรงนี้นะตัวละครเนี่ยแนะนำให้เป็นตัวธนูนะครับผมตัวธนูตัวไหนก็ได้นะ มาถึงแล้วเราก็จะเห็นในเจ้ากองโจรอยู่นะครับตรงนู้นเลยนะเราไปล่อมันเนี่ยคือไอ้เจ้าตัวนี้นะที่มันจะถือดาบตัวนี้นะนี่ตัวนี้เลยส่วนตัวอื่นนะครับเราก็จัดการปกติไปเลยนะให้เราเหลือไว้แค่ตัวเดียวพอนะครับ รอจังหวะนะครับจังหวะมันก็จะเหมือนในหนังเลยนะรอจังหวะเจ้าโจรไม่ใช่โจรสิจังหวะทหารรับจ้างนะครับตัวนี้นะมันโยนมีดสลับซ้ายสลับขวานะครับแล้วให้เราทำการโจมตีปกติใส่มัน1ทีนะครับมันก็จะขึ้น achievement เลยนะอ้าวมันวิ่งหนีกลับวิ่งกลับไปล่อมาใหม่ล่อมาใหม่ จังหวะนี้นะครับผม ให้ทำการโจมตีปกติไปเลยนะมันก็จะขึ้น achievement นะจังหวะไอ้เจ้าทหารรับจ้างเนี่ยโยนมีดซ้ายขวาซ้ายขวานะครับก็ให้ทำการโจมตีปกติไป1ทีนะครับจะเหมือนในหนังเลยนะมันก็จะขึ้น achievement แบบนี้เลยนะครับผม โอเคคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับก็เป็น achievement ง่ายๆนะครับผมใครยังไม่ได้ทำนะครับก็ไปลองทำตามกันดูได้นะครับผมก็เป็น achievement ที่น่าจะได้ reference มาจากหนังเรื่องนี้แหละครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดถูกใจให้ผมด้วยนะครับผมส่วนคลิปหน้าผมจะพาไปทำ achievement อะไรนะครับผมก็ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับผมบ๊ายบาย